โอเคครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวของชิบะ แล้วก็พวกเหรียญตระกูล AI PEPE อะไรกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเหรียญมีมนะครับแล้วก็เหรียญของฝั่งของ ELON MUSK ด้วยกันนะครับ จริงๆก็มีบ้องอะไรแหละ แต่ว่าข้อมูลมันซ้ำนะ ผมขอไม่นำเสนอละกันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีเรื่องของ ELON MUSK เนี่ย2ข่าวนะครับ ก่อนจะเข้าข่าวของ ELON MUSK ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ก่อนนะครับ ท่านใดที่อยากจะใช้เนี่ยในการกระจายความเสี่ยงเนาะเพราะตอนนี้แอปเหลืองโดนโจมตีเยอะเนาะแล้วก็กระดานบิตกระดาน OKX กันนะครับ ค่าธรรมเนียมอะไรมันถูกกว่านะครับ ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ แล้วก็ใช้ได้เหมือนกับแอปเหลืองเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าประมาณนั้น แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของ ELON MUSK นะครับ มันก็มีอยู่2ข่าวในวันนี้ที่น่าติดตามนะ จริงๆก็คือข่าวเมื่อวานแหละ แต่ข่าวเมื่อวานมันน้อยไปหน่อย ผมก็เลย ไม่ได้ทำคลิปอะนะครับ เพราะว่ากะจะเอามารวมกับวันนี้ก็น่าจะพอดีนะครับ แต่มันก็ยังน้อยอยู่แหละนะครับ เอามาข่าวแรกก่อน เนื่องจากเรื่องของ GROK AI เนาะ แล้วก็เรื่องของ Amazon กับ X Twitter นะครับ หรือ X App เนี่ย ก็มีข่าวด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่ามีหลายสปอนเซอร์ของ X App เนี่ยถอนตัวนะครับในช่วงนี้ ตอนนี้ ทาง X App เนี่ย นะครับยังไม่ได้คุยกับทาง Amazon นะครับ เขาก็คาดว่าทาง Amazon เนี่ยจะเป็นข่าว FUD ของ X App อีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็น FUD ของ X App อีกอันหนึ่งที่จะทำให้ ราคาของเหรียญ Dogecoin เนี่ยมันอยู่นิ่งๆนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาใน การโปรโมทของ ELON MUSK ก็คือตัวของ GROK AI แล้วก็ XAI นะครับ อีกหลายๆตัวเนี่ยกำลังถูกโปรโมทอยู่เลยนะครับ แต่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็ ทำการเบรกเอาไว้ซะก่อนนะครับ ฉะนั้น ก็เป็นผลที่ทำให้ข่าวที่2ตัวของ GROK AI เนี่ยนะครับ แล้วก็ XAI หลายตัวเนี่ย ไม่ค่อยเป็นที่นิยม นะครับ บน Twitter เหมือนกับตัวของ อย่างบ๊อบนะครับบ๊อบที่เป็นรูปกบอะนะครับ แล้วก็เหรียญอีกหลายเหรียญเลยนะครับ ไม่เป็นที่นิยมอะนะครับ คือถ้า ELON MUSK ตั้งใจจะโพสต์รายกาวอะไร ส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นเนาะ นะครับ อันนี้มันก็ขึ้นจริงแหละ แต่ว่า คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ ถามว่า GROK XAI อะไรคนก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เป็นเพราะว่า โดนเบรกเอาไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาปล่อยให้โซหรือโซโลนาขึ้นก่อน นะครับ ก็เลยเกิดออกมาก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับ ฉะนั้นคน ที่พูดเนี่ยนะครับก็คือคุณที่ชื่อว่า D Fake Nas เนี่ยบน X นะครับ @dfakenas เนี่ย หรือเขาโพสต์ว่า Ignas นะครับคนนี้ นะครับก็เป็น คนที่อยู่ในวงการของ DeFi โพสต์บน Twitter นะวันที่8ธันวาคมปี2023ก็ไม่อยากเรียก X App เท่าไหร่เนาะมันไม่คุ้นปากนะ เรียก Twitter แล้วกันนะครับเขาก็บอกว่า มันก็เป็นไปได้นะที่ไอตัวของ พวกตัวของ AI เนี่ยจะเอามาถูกผนวก เข้ากับตัวของ GROK นะครับ AI นะครับเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ นะครับซึ่ง จะอยู่ในรูปแบบไหนก็ไม่รู้เราก็เป็น XAI ตัวไหนไม่รู้เพราะ GROK AI เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งของ XAI เพราะ XAI มันมีต้องหลายเหรียญนะครับที่เป็นของ ELON MUSK เราก็ไม่รู้ว่าเหรียญไหนเหมือนกันนะครับ เอาแหละแต่เขาบอกว่ามันเป็นไปได้นะครับที่จะผนวก DeFi เข้ากับตัวของ GROK หรือ XAI นั่นเอง นะครับเราก่อนเข้าข่าวชิบะนะครับเรามาถึง PEPE นะครับจุดที่ PEPE จะต้องแตะให้ได้นะครับจากการฟื้นตัวเนี่ยคือ 0.05 ตัว 2,000 ในเดือนธันวาคมมันจะทำได้หรือเปล่านะครับเขาก็คาดการณ์ว่า PEPE เนี่ย จะต้องตามราคา Bitcoin นะครับจริงๆตอนนี้คือตาม Dogecoin เป็นหลัก นะครับแต่เอาละนะครับ Dogecoin ก็บางทีก็อาจจะได้รับอานิสงส์จาก Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับแต่ว่าการวิ่งระหว่าง Bitcoin กับ Ethereum ตอนนี้ มันวิ่งคนละเวลากันนะครับเพื่อจะทำให้ Altcoin บางตัวขึ้น ฉะนั้น การที่จะจับจังหวะไอตัวของ PEPE เนี่ยค่อนข้างยากนะในช่วงนี้นะครับเขาก็บอกว่า Bitcoin มันก็ต้องไปถึง 45,000 ได้เพราะว่าตอนนี้มันมี2สำนัก คนบางกลุ่มนะครับที่เป็นสายเทรดเดอร์ระยะสั้น เขาก็จะเชื่อว่าราคาของ BTC เนี่ยจะขึ้นไปเพื่อจะตกลงในระยะสั้น แต่อีกสำนักหนึ่งนะครับน่าจะเป็นสำนักใหญ่ ก็บอกว่า BTC เนี่ยจะขึ้นวันสองวันนี้คือ 45,000 ดอลลาร์จะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้นะครับจะขึ้นอีกรอบหนึ่งคือ 45,000 นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะมี CPI นะครับแล้วก็จะไปตบเอาตอน FOMC นะครับหรือไม่ก็คุมไม่อยู่นะครับ FOMC คุมไม่อยู่แล้วเพราะว่ามันใกล้จะ เกิด recession นะครับแล้วก็เขาเชื่อว่าทาง Federal Reserve เนี่ยจะต้องมีการลดอัตราดอกเบี้ยลง นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทฤษฎีแหละนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นยังไง แต่ผมว่าไอสภาวะ recession เนี่ย เราเบรกเหรียญ altcoin ไว้ก่อนนะครับ หลายๆตัวเราก็เล่นสั้นไว้ละกัน นะ แต่ผมก็เชื่อว่า recession เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มันน่าจะทำเหรียญ altcoin หลายตัวของอเมริกาลงไปด้วย นะครับ หลายคนก็มาด่าผมนะ ในคอมเมนต์ว่ามั่วนะ มั่วแต่หลักการมันก็เป็นความจริงนะครับ มันเคยเกิดขึ้นมานะครับ BTC เคยเกิดขึ้นกับโควิด ราคาหารครึ่ง นะ ก็ เอาเป็นทฤษฎีที่วางไว้แล้วกันนะครับ ถึงจะมั่วแต่มันมีเค้าของความจริงนะครับ ว่าการเก็งกำไรแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ คุณก็ต้องระวังตัวเองให้ดี ฉะนั้น ตอนนี้เขาก็เลย มองเรื่องของ ตัวของโทเค็นในปี 2024 นะครับ อาจจะขึ้น 50 ถึง 100 เท่า แต่ PEPE เนี่ยจะต้องผ่านให้ได้ 2,001 ก่อน ไม่ผ่านสักทีนะครับ BTC ไปต้องเท่าไหร่แล้ว นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ ตอนนี้ดูเหมือนไม่ค่อยตาม BTC ละ ดูเหมือนจะไปตาม Dogecoin มากกว่านะครับ เราก็ผสมผสานระหว่าง Ethereum กับ BTC นั่นแหละนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ ยังไม่สามารถผ่านแนวตรงนี้ได้นะครับ คือ 05 ตัว 1,900 นะครับ เพราะว่าการซื้อขายระหว่างวันเนี่ยอยู่ที่ 250 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 67% นะ เราก็มีราคาพุ่งมา 45% จากประมาณ 1,300 นะ ตอนช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นมาถึง 1,500 เขาบอกว่าตามกับตัวของฟิโบนัชชีนะครับ ตามราคาเนี่ยก็จะวิ่งเป็นกระทิงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความท้าทาย ไอตัวของราคานะครับของฟิโบนัชชีเนี่ย 100% ซึ่งอาจนำสู่วงล้อมแบบกระทิงนะครับ ในกรณีนี้เป็นการสนับสนุนผลลัพธ์นะครับ ที่น้อยที่สุดจะทำให้แนวโน้มขาขึ้นขยายออกไปนั่นเอง นะครับ คือถ้าเกิดผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้ PEPE อาจจะไปต่อนะครับ ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยจะต้องมีการซื้อขายที่อยู่ประมาณ 1,620 นะครับ ก็คือไม่ร่วง ไม่หล่น ไม่เพิ่มอะไรไปเท่าไหร่นะครับ ก็ยังอยู่ที่ 1,620 ตลอดเลย ฉะนั้นก็ต้องผ่าน 1,900 ให้ได้แหละนะครับ ถ้าดู Relative Strength Index หรือ RSI เนี่ย รายวันสูงกว่า 60% สะท้อนถึงความเชื่อมั่นนะครับ ก็ต้องตรงนี้ก็ต้องดูด้วยกัน โอเคครับ เราก็มาข่าวสุดท้ายด้วยกันของชิบะนะครับ ก็ มันมีเรื่องของการวิเคราะห์ของอาลีมาติเนสนะครับ นักวิเคราะห์คริปโตชื่อดัง ได้ส่งเสียงเตือนของอุปสรรคนะครับ ที่อาจเกิดขึ้นกับ SHIBA INU ที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ ฉะนั้นการเพิ่ม 55% อย่างน่าประทับใจในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาถือว่าช่วงนี้เป็นการเพิ่มที่ดี นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของอุปสรรคที่สำคัญ และเป็นอันตรายต่อเส้นการเติบโตของชิปในอนาคตด้วย ฉะนั้นการวิเคราะห์ของมาร์ติเนสนะครับ ก็อาศัยข้อมูลจาก Into the Block นี่แหละ เขาก็อาศัย ข้อมูลตรงนี้ เขาจับตาดูที่ ยอดของชิบะเนี่ยประมาณ 422 ล้านล้านชิปนะครับ ซึ่งถือครองโดยเกือบประมาณ 90,000 แห่ง ด้วยราคาที่เริ่มต้นนะครับ คือ 0.04 ตัว 1,600 ดอลลาร์ ปริมาณที่แท้จริงของโทเค็นเหล่านี้ หากยกเลิกนะครับ การ โหลดพร้อมกันนะครับ อาจทำให้เกิดแรงกดดันในการขาย ซึ่งทำให้ราคาของชิปเสียหายด้วยนะครับ และขัดขวางโมเมนตัมขาขึ้นในปัจจุบัน ฉะนั้น SHIBA INU นะครับ เพิ่มขึ้น 55% ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ และโดยค่อนข้างเงียบในช่วงฤดูกาลของแอลคอยล่าสุด นะครับ คือ ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า Dogecoin มันโดนดองด้วย นะครับ แต่ ELON MUSK ก็ไปปั่นเหรียญพวก AI เนาะ อย่าง ตัวของ ไอ เทอร์โบนะครับ ก็ขึ้นไปถึง 8,000 ที่ 03 ตัวเลยนะครับ โอ้ขึ้นแรงมากนะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะตกลงมาอีกแล้ว ถ้าเกิด สภาวะตลาดไม่เอื้ออำนวยนะครับ ก็อาจจะลงมาที่ 0 3 ตัว 1,000 ตอนนี้ก็อยู่ที่ 4,000 แหละ นะครับ ก็ต้องวัดใจกันดู แต่ผมว่าน่าจะไปต่อได้แหละ แต่ตัวของเทอร์โบน่าจะแรงพอสมควรนะ ในช่วงวันสองวันนี้ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ว่าตัวของเทอร์โบเป็นยังไงนะ ก็ ชิบะน่าจะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมูลตัวอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใน วันหลังๆให้ฟังแล้วกันนะครับ และผมขอโปรโมทนะครับNFT นะครับ ที่เป็นคอลเลกชันของเมนี่ปาเกียวนะครับ ในปีหน้า เมนี่ปาเกียวจะมีการแข่งขันนะกับ ซูเปอร์สตาร์นะครับสำหรับ นักมวยในตำนานของเราก็คือ บัวขาวนะครับ จะต่อยกันนะครับ ไม่รู้ว่าพี่บัวขาวจะชนะหรือเปล่านะ แต่เอาละนะครับ มันก็มี คนในกลุ่มเนี่ยของ NFT นะครับ ในสาย NFT เขาเก็งกำไรตรงนี้กันนะครับ ก็น่าจะมีการซื้อขายที่ ที่แรงนะในช่วงนั้นนะครับ ก็เข้าไปติดตามในกลุ่มได้ผมจะทิ้งกลุ่มเอาไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญ นะครับคือหลายกลุ่มเราก็มีกลุ่มชิบะ PEPE นะครับรวมถึง เหรียญอะไรต่างๆของ ELON MUSK ก็เข้าไปติดตามได้นะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับและสำหรับนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ 3 NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX